Do you know why so many Christians struggle with fear, depression, and fruitlessness?
คุณรู้ไหมว่าทำไมคริสเตียนมากมายกำลังต่อสู้กับความกลัว ความซึมเศร้า และชีวิตที่ไม่เกิดผล
It's because a lot of Christians lack the right foundation of their identity.
เพราะคริสเตียนมากมายยังขาดความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานตัวตนของเขาในฝ่ายวิญญาณ
Your beliefs about your identity can make you or break you.
ความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับตัวตนของคุณสามารถจะเสริมสร้างคุณหรือทำลายคุณก็ได้
At Radiate Seminar, we will show you how to build your identity on the truth of God's Word.
ในงานสัมมนากระจ่างนี้เราจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นว่าคุณสามารถที่จะสร้างตัวตนของคุณขึ้นบนถ้อยคำแห่งความจริงของพระเจ้าได้
You will learn about your spiritual position in Christ.
คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตำแหน่งทางฝ่ายวิญญาณของคุณในพระ คริสต์
You will learn about the glory of God that lives in you.
คุณจะได้เรียนรู้ว่าสง่าราศีของพระเจ้านั้นอยู่ภายใน คุณ
You will learn about the great potential you have in Christ.
คุณจะได้เรียนรู้ว่าคุณเองมีศักยภาพอย่างยิ่งใหญ่ในพระเยซูคริสต์
So come ready to receive the revelation of God's Word.
ให้คุณมาเพื่อที่จะได้รับการเปิดเผยสำแดงจากถ้อยคำของ พระเจ้า
To see yourself as God sees you.
แล้วคุณจะได้เห็นตัวเองอย่างที่พระเจ้าเห็นคุณ
And to possess the life of victory and fruitfulness.
แล้วคุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะ และเป็นชีวิตที่เกิดผลอย่างมากมาย
Join us and experience the power of the gospel.
อย่าลืมที่จะมาในงานสัมมนาครั้งนี้เพื่อเราเองจะได้รับการเปิดเผยความจริงเรื่องของข่าวประเสริฐ
We'll see you there.
และเราจะพบกับคุณในงานสัมมนานี้นะครับ
เตรียมพบกับสัมมนากระจ่าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ที่โรงแรมคริสตัล หาดใหญ่ เปิดรับลงทะเบียนแล้ววันนี้ สำรองที่นั่งเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท
Get ready for Radiate Seminar twenty twenty-four on Saturday, May twenty-fifth at Crystal Hotel, Hat Yai. Registration is eight hundred ninety baht. Register today!